โย อยู่กับผม บอล คลิปนี้อยู่กันในเกม Roblox อยู่กันใน map KAGUTABA ถูกไหมเนี่ย ไม่เป็นไร น่าจะถูกแหละ map นี้เป็น map แนว Horror ที่ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง คือ description ของเกมคือมันแค่บอกว่า คือเกมนี้เป็นเกมสั้นที่เกี่ยวกับExosky เนี่ย Exosky นี่คือผมไปหาความหมายมาละคือ มันแปลว่าไล่ปีศาจนางไม้อะครับ ก็คือพวก แบบไล่วิญญาณอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันยังไงนะ คืออ๋อแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมหายจากวงการเกมผีนี่คือน่าจะกี่สัปดาห์วะเนี่ย โอ้ยเดือนหนึ่งเลยครับ เดือนหนึ่งเลยอะนะหาย อาจจะเดือนหนึ่งอะนะ แล้วก็นี่มาเล่น 7 Day นะแต่ challenge นี้จบไปแล้วนะ คือมัน ผมตายใน stream เลยเนี่ยในไลฟ์สดนี่เลยครับตายใน โอเค play กันเลย play
วิดีโอที่คุณกำลังดูอยู่ถูกถ่ายทอดโดยบาทหลวงในวันที่ 22 ปี
วิดีโอนี้เกี่ยว อะไร อ๋อ
2001
เขาได้หายตัวไป เนี่ยเข้ามาในเกมนะ แต่บอกจริงนะ คือมันเหมือนไม่ใช่ Roblox เลยอะมันเหมือนเกมไอ้ Pixel ที่เล่นมารู้สึกอันไหนวะ ไม่รู้อะนานแล้วประมาณ 2-3 เดือนที่แล้ว เฮ้ยอันนี้มันรถนะครับนี่จะบอกทำไมใครก็รู้อยู่แล้วมันเป็นรถอะนะ แบบจีนนะ ซิโมเคนจายคืออะไรวะศาลเจ้าอ่ะ อุโมงค์ วิ่งได้หรือเปล่าวิ่งไม่ได้ครับวิ่งไม่ได้กระโดดก็ไม่ได้นะ โอเคสำรวจ อะไรวะ เมื่อกี้ผมพูดอะไรนะเมื่อกี้ ศาลเจ้าศาลเจ้าศาลเจ้าอะไรวะ สำรวจศาลเจ้าประตู ถูกล็อกด้วยกุญแจ หาทางเข้าไป แน่นอน แล้วตรงนี้มีอะไรดอกไม้ไม่ใช่ดิไอ้อะไรวะ กันหันโอเค แอนวิล เอา ตัวนี้เก่า คือมันวิ่งไม่ได้นะครับเนี่ยอยากวิ่งสุดไปเลยนะ ทางเข้าเด็กหาย ชื่อ แล้วก็อายุ หายตั้งแต่พบล่าสุดไม่ใช่พบสุดท้าย แล้วก็ข่าวสารเก็บโทรมาไม่เจอผมไม่เจอ ตรงนี้อะไรเนี่ย โซสปอตอะไรนะ เครื่องมืออะไรวะช่างมันเนี่ย แปลไม่ถูกไม่เก่ง หาทางเข้า แป๊บหนึ่ง มันเดินมั่วได้ไหมเนี่ย โอเคไม่ได้ เขาล็อกไว้แล้ว คือตรงนี้มันล็อก คือบล็อกนั่นแหละ เฮ้ย นี่ไงครีม ครีมครับ ครีมไม่ใช่ครีมเอาออกเสียง เฮ้ย นี่ กันหัน กันหัน สอง อ๋อ หาย เลขกันหันหาย ทำไมถึงวิ่งไม่ได้ เปิด โอเค เข้า มาแล้ว อ่ะ สไลด์ โน้ต โอ้ อะไรนี่ แมวไม่รู้ ผมไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเราต้องหาอีกอันหนึ่งเหรอ Gather the roto item Ritual item ก็น่าจะต้องหาไอ้เขียว เฮ้ย ใครเคาะอะไร What is it คืออะไรนี่กุญแจ Key Found you What is this แกเป็นใคร ผมวิ่งไม่ได้นะ ก็คือให้รวบอะไร เริ่ม ให้รวบรวมอะไรนะ รวบรวมไอ้การหัน อ๋อ คุณ แป้ง นั่นมันเกลือ เอ้ย แกโดนข้าวสาร เสียง วัด ผ้า เอ้ย เฮ้ย เงา ผมเห็นเงา ได้ไปไหนต่อวะ นะ ลูกไล่อะไร ลูกไล่โบนเหรอ Animal bone สัตว์ กระดูก สิงสาราสัตว์ คือเช็ดผ้าถู น่าจะตรงนู้นแน่เลย อ๋อ ไม่ จะเป็นตรงนี้แน่นอน แต่ตรงนี้กุญแจนะ ใช้กุญแจ นั่นนะกุญแจอยู่สักที่ ให้รวบรวม นี่ต้องรอกลับบ้านก่อน กลับบ้านไม่ได้นะเป็นรถที่สวยมาก แต่รถของผมนี่มันสวยจริงๆเฮ้ยเอาตรงนี้ก็มีเหรอเนี่ย ไม่ได้ดู บล็อก โดเนท ตู้บริจาค คืออย่าบอกนั่นนะ คือของยัง เอากุญแจก็ โอเค แล้วผ้าเนี่ยไว้ทำอะไรวะ ไปเลย เช็ด อ๋อซับ ไม่ใช่ซับดิ ล้าง ไม่ใช่ล้างซักให้มันสะอาดเลย แล้ว แพลตฟอร์ม The Ritual ไอ้นี่ไหมเนี่ย ผมยังไม่รู้นะครับว่าคืออะไร Ritual ไม่รู้นะครับ มันคืออะไร ไอ้นี่ไม่ใช่ไหมเนี่ย ธนูเหรอ ตัดเชือก โอเค คือ ตัดเปิดพิธีแต่ตอนนี้ผมหันไม่ได้นะ โอ้ย คืออะไร ไปเลยนะ เฮ้ยใน chapter แรกก็ยังโอ้โห6 chapter เลยเหรอ โอ้โหมี6 chapter คุณได้ chapter แรก เออ ending แรกคือผมยังไม่เก็บกันหันอีกอันหนึ่งนะคือ ที่ดูมาจากที่วางกันหันคือมันมี3อันแต่ผมเจอแค่2งั้นแปลว่าต้องมีอีกแล้วจะออกยังไง เอาละครับอันนี้คือรอบใหม่นะคือผมจะลองทำแบบเดิมแต่ ยังไม่ตัดโบนะครับ คือจะลองแบบคือทำเสร็จทุกอย่างแล้วแล้วก็ไปแบบ ไปสำรวจ ดูว่ามันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมา โอเค โอเคนะครับคือตอนนี้คือทุกอย่างละคือเมื่อกี้คือผมได้เจอเหรียญตรงนี้นะครับนี่เหรียญ มันอยู่ตรงนี้นะครับเหรียญ ที่อยู่มุมขวาณตอนนี้นะครับคือผมได้เก็บมามันอยู่ตรงนี้นะแรกๆคือไม่เห็นว่าผมไม่สังเกตเนี่ย นั่นแหละเดี๋ยวผมจะลองไปเอาเงินเนี่ยไปใส่ในตู้บริจาคนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อแล้วก็ จากที่ผมสังเกตมานะคือเดินไปเดินมาคือไอ้รูปปั้นหมานี่คือแต่แรกๆถ้าจะไม่ผิดมันจะอยู่ตรงนี้นะถ้าจะไม่ผิด ช่วงแรกๆแล้วก็มันขยับมาแล้วก็มีข้อความว่ามันไม่แต่ก่อนมันไม่ได้อยู่ที่นี่นี่ นั่นแหละ เหรียญใส่ผมเป็นคนดีเอาไปเลย เฮ้ยเจอเฮ้ยครบ3แบบนี้ผมเอาไปปักก่อนเลยนะครับ ไม่แบบจะไปปักก่อนเลยแล้ว เสียง ครบแล้วแล้วมีอะไรเกิดขึ้น เสียงอะไร งั้นขอสำรวจก่อนแล้วกันว่ามีอะไรเกิดขึ้น ตรงนี้เหมือนเดิม ตรงนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่มีอะไร มีอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ยเพื่ออันนี้เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม เนี่ยไอ้รอยนี่ผมก็ยังไม่แน่ใจมันคือรอยแล้วนะ คือมันน่าจะเป็นรอยหมึกที่เปื้อนผ้า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่อันนี้น่าจะเปลี่ยน ไม่มี กด ไม่มีนะโอเค น่ะ น่ะ น่ะไม่มีอะไรเลย ก็ตัดเลยนะ ใช่ Alright let's do it มันเป็นเสียง มาแต่เสียง แล้วเขาทำอะไรอ๋อ เมื่อกี้เขาอยู่ไม่ได้นะผมไม่รู้เลย แต่มันคืออะไรแดงๆคืออะไรและเสียงอะไร อ้อยตามไฟเนี่ย เอ้าตรงนี้เป็นท่อ เฮ้ยเอ้าลงได้ ออก เฮ้ย โอ้ผลัก โดนผลัก อะไรนี่ คืออะไร โอ้ย โอ้ยอยู่ในไหนเนี่ย แล้วนี่ใครนี่กำลังนี่อยู่ เฮ้ย เดี๋ยวผู้ชาย หวัดดี จุด อืม แป๊บนึงนะ โอ้โหหยิบหน้ากากกับไม่หยิบหน้ากากกันนะ เอ่อไม่หยิบแล้วกัน ไม่หยิบครับ อืม ending ที่6โฮหลุม อ่ะแล้วครับ อันนี้กลับมาจุดที่เลือกนะครับ เมื่อกี้ผมได้เลือก no แต่อันนี้ผมจะเลือกว่า yes นะครับ งั้นเลือกกันเลยดีกว่า ที่จริงไม่ต้องงั้นอะไรนัก ที่จริงคือไม่ต้องงั้นอะไรดีกว่า คือเลือกกดก็ได้แล้ว นั่นแหละ แค่ yes เลย หน้ากากได้หายไปแล้ว อ้าว โดนขัง ปิดทางออก ending ที่5หนาวเย็น เย็น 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 ว่าหนาวหนาวหนาววะ มันคูลเบอร์ โอเค ผมเอาแค่3 ending พอนะครับ อีก3 ending ที่เหลือนี่คือ ผมให้ท่านผู้ชมและผู้ดูไปหาเอาเองนะครับ
ก่อนที่จะจากลากันไป ถ้ามีแมปไหนที่อยากให้ผมเล่น หรือว่าเกมไหนที่อยากให้ผมเล่น คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และผมจะพิจารณาและเล่นให้ดูเลย
งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ